สวัสดีตอนกลางคืนนะครับ สวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะครับผม
เขาปักกันเป็นพุ่มเลยเนอะ
ใช่
<coughs> หาฟิลเตอร์ก่อน
เรียนแบบธรรมชาติ เดี๋ยวข้างใน
เป็นธีมวาเลนไทน์นะครับ สีชมพูสีขาว
อันนี้เหรอเอาเข้ามาหมด
วันวาเลนไทน์เดือนแห่งความรัก
เอาฟิลเตอร์เอานะ ไม่ใช้ข้างใน
ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ทานจากที่บ้านมาแล้วก็แวะมาที่ร้าน <coughs> ตรุษจีนไปไหนกันมาครับวันนี้ ธีมจัดนานไหมน่าจะจัดช่วงเดือนกุมภาเนี่ยแหละครับทั้งเดือนเลยครับ อาจจะก่อนกุมภานิดนึงเนาะเดี๋ยวอาจจะบอกครับว่าเมื่อพร้อมตอนนี้เมนูก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลัง สั่งทำสั่งปริ้นอยู่ครับ เราจะมีโซนในร้านแล้วก็มีโซนข้างหน้าร้าน ที่จะแบบจัดไว้เผื่อถ่ายรูปด้วยแต่ว่าหน้าร้านยังไม่ได้จัด เดี๋ยวไว้จัดอีกทีหนึ่งครับเร็วๆนี้ Happy Chinese New Year ทุกคนครับ
ที่บ้านได้ไหว้ไหมซินเวีย ที่บ้านไหว้ไหมครับ ไปไหว้กับเขาปะ
อุ้ยพี่ยูโด
ไหว้ที่
พี่ยูโดแวะมาดูด้วยค่ะเขินจังเลย
ต้องให้กลับไปไหว้ที่เกิด
อ๋อ
เอาไหว้กันสามเนา
อ๋อ
พี่ตงดิฉัน
ตอนเช้ามาก็วางแล้ว
ตอนนี้ก็ <coughs> พี่เอ็ดดี้กำลัง จัดกันอยู่
ข้างบนมีแค่นี้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเวียส่งเอาสีชมพูขึ้นมา เอานี้ไว้ขึ้นก่อน
ธีมเป็นแบบชมพูขาวนะครับธีม ความรักหวานๆ
อ่ะ เอาเฉพาะดอกตรงนี้
วันนี้ได้อ่างเปายังไม่ได้เลย
เข้ากัน
เอาสูงแล้ว
เอาอันนี้แหละ
ดู Fast Tag เรียบร้อยแล้วฮะดูจบเมื่อคืนเลย Yeah, Japan trip vlog is coming.
รองเท้าแตะพี่เอลลี่กับโน้ตไม่เน่าพอกันเลย
เราเลยไม่ได้ตัดเลยดูกับบาการ่ามาก ไม่ได้เลยนี่ดำด้วย
I know you're busy still waiting for Japan vlog. Yeah, stay tuned. Will be out soon. เครื่องรางไม่ได้บูชเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้บูชาไม่ได้ซื้อมาครับแต่ว่าไปดูเฉยๆว่าแบบมีอะไรบ้างแล้วก็พี่แนนเขาเป็นคนแบบซื้อมาฝากอะไรเงี้ย เราไปไหว้ๆเฉยๆครับ วอล์กญี่ปุ่นรอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ กำลัง ทยอยตัดอยู่
พี่เอแบบต้องแบบระวังเรื่ององศาแอร์นิดนึงเนาะแต่ว่ามันก็ออกมาได้อยู่ดีแหละ
จริงๆก่อนหน้าคลิปญี่ปุ่นนั้นจะมีวงอีกอันหนึ่งนะที่ถ่ายกับน้องปีเตอร์แพน
ได้แหละ โอเคได้แหละ
หมดแล้วใช่ไหม
ฝากด้วยครับน่าจะมีหลายคลิปเลย Waiting for your next trip to
เดี๋ยวเรา
Tokyo. Yeah, can't wait.
น้องน้ำมันมอง
เมื่อคืนฉากที่เล่นกับเอมมี่ดีมากโอ้จริงๆอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่ชอบนะครับตอนถ่ายแล้วจำได้เลยว่าเป็นแบบคิวสุดท้ายได้มั้งหรือก่อนเกือบสุดท้ายนั่นแหละที่ถ่ายก่อนปิดกล้อง แล้วก็ถ่ายแบบกลางคืน ยิงยันเช้าและซีนนั้นก็คือถ่ายกันริมถนนจริงๆอะไรเงี้ย โดยเฉพาะซีนที่แบบ
เอาดอกเหลืองเข้ามาเลย
รถพุ่งเข้ามาคือแบบ
เอาสีชมพู
อันนั้นคือเสียวจริง Shadow อีกไม่กี่คิวแล้วครับตอนนี้ก็ใกล้ๆแล้วครับผม ใกล้ทยอยจะปิดกล้องละ
เออมันเป็นไข่มุกอะไรน่าดูอร่อย
ใช่ครับไข่มุกเป็นแบบ เป็นไม่รู้ว่าเขาจะโกลเด้นหรือไม่รู้เป็นน้ำผึ้งหรือเปล่าแต่มันก็ไม่เชิงน้ำผึ้งมาก
อืมดูน่ากิน
แต่อร่อยนะ Shadow ต้องเดี๋ยวรอประกาศนะครับว่าจะ on ช่วงเดือนไหน
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อเพิ่ม
ซื้อใหม่
เอาซื้อใหม่
เอาอะไรมารวยก่อน
Is there any foreign trip
ต่อเอาก็ได้
in the near future? Probably.
ก็ยังมีดอก แบบ
Wait for your trip again to Vietnam.
ของพี่เอ็ด ดี้ก็เยอะ ที่นู่น อีกใช่ไหม
Yeah, I also miss Vietnam fans.
นี่ขนาดแค่โทนเดียว
ใช่
It's been like
ขาวเขียวเยอะสุด
many years that
ชอบตรงมี เขียวที่มีเหลืองกับแสดอ่ะ
I haven't been to Vietnam.
คนงงว่าจัดให้ใครคะแต่ก็มีคนชอบ
ปีนี้จะไปเที่ยวที่ไหนไหม <laughs> จริงๆก็ อยากไปอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว
โอ้ถ้าเป็นงานใหม่แล้วโทนสีที่เราไม่มีอ่ะ
เหมือนมีแผนที่แบบจะได้ไปทำงานต่างประเทศ
ซื้อ
ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้ามีแบบ
ร้านอื่นเขาคิดเงินเพิ่มร้านเรา
ถ้ามีโอกาส
ไปบอกลูกค้าว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเผื่อสี
ว่างๆ ที่แบบไม่ได้ติดถ่ายงานติดกองอะไรเงี้ยก็อยากจะไปเที่ยวอยู่เหมือนกันครับ พี่สิงห์ใจดีไหมพี่สิงห์ใจดีครับพี่สิงห์น่ารักมาก
มาถามว่ากำไรอยู่ไหน
nice.
ใช่หมดยัง
ใช่
ไปฝั่งอื่นเลย
เดี๋ยวมันจะอยู่ฝั่งเดียว
Will I study Japanese? Maybe you can teach me.
กำขึ้นมาเลยเวีย
Excited for Make a Wish coming soon. I cannot spoil, but wait for 25. We're going to promote Make a Wish.
ไม่มีเข้า
โอ้ยผู้ชายยื่นดอกไม้ให้อะพี่เอ็ดดี้
ดูเป็นแบบแห้งๆแปลกๆเหมือนฟองเผาไหม้
ญี่ปุ่นก็อยากไปอีกครับ ชอบอากาศ อากาศดีมาก
อะไรคนละดอกไม้แล้ว
ดูสีหน้าผู้ชายไม่ได้ happy นะคะดู
จริงๆก็อยากไป หลายที่นะครับ
อะไร
นอกจากญี่ปุ่นก็ อยากไปหลายที่อยากไปที่ไหนก็ได้
อีกมุมหนึ่งสายตาอีกทีก็ดูโล่งอก สักทีสิบอก
No, I don't have work tomorrow.
นะ มันจะช้าตอนแต่งนี่แหละ
Yeah, China. I wanna go to China as well.
ช้าตอนนี้ เร็วตอนหลังๆนี่แหละ
โอ้ดีให้มันสวยไว้ก่อนพี่เอ็ดดี้
Make a wish soon. Next few months.
นะ พี่ปุ๊กเขาคุยภาษาอังกฤษ ของเราล่ะลูก
มันลองบอก
ใช่ไหม
อะไรนะพี่ว่าไงนะ
พี่ปุ๊กเขาคุยภาษาอังกฤษกับแฟนคลับของเราล่ะลูก ตอบได้มาแบบเย่
อย่าว่าน้อง
เหนื่อยใจ
บูลลี่น้องตลอดเลย
เย่เราก็
จริงครับจริงเขาบูลลี่บ่อยมาก
จ้า
We're waiting to come to Japan again. Oh, thank you. หน้ามืดนะครับ
เสียงอะไร
เปิดหนัง
หาฟิลเตอร์กัน
หลอนอยู่นะ
หนังจีน
อันนี้ก็ดูหลอกไป
เปิดหนังอยู่
เสียงเหมือนโบสถ์ นี่เอาแกนนี้ขึ้นมา หยิบเอาแกนนี้ขึ้นมาก่อน
อันนี้แหละดีสุดละ
เนี่ยนะข้างล่างขึ้นมาเลย
Welcome to China to taste Chinese cuisine. Yeah, I like Chinese food.
พี่ระวังนะคะเหมือนก้าวขึ้นบันไดนี่เลยนางงาม
Indonesia.
ขึ้นไปวางไม่เป็นไรอะ
Good choice. ไปเที่ยวเหมือนไปถ่ายรูป เน้นถ่ายรูป เก็บมาเป็น
หลวงพี่หนูไม่กลัวความสูง
เอาไว้ลง นี่ทริปเจแปนยังลงไม่หมดนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆทยอยลงทยอยแต่งแล้วก็ทยอยลงครับ
กลัวเดี๋ยวเขาไม่เดินแล้วนะ เขาใช้จุดแล้วสายวิ่งเอา
ต้องดูก่อนว่าแบบถ่ายไว้เยอะมาก
สีชมพูเออสีขาวมาแล้วมา ไหนก็มาแล้วเย้ไหน ชมพู
ชมพูมันเหลือน้อย
หัวฟีบๆหน่อยฮะ ซื้อกล้องมาถ่ายตัวเองใช่ไหม ใช่ จุดประสงค์หลักก็คือซื้อกล้องมาถ่ายตัวเอง จริงๆก็เอามาถ่ายอย่างอื่นด้วยแหละ แต่ว่าพอมีโอกาสก็ถ่ายตัวเองไง เราก็เลือกกล้องที่เรารู้สึกว่าเราชอบ แล้วมันถ่าย โทนมันสวยอะไรอย่างงี้
เท้าหมีเลย
ไปนะ
เจแปนทริปหน้าเมื่อไหร่ดี นั่นน่ะสิครับทริปเมื่อไหร่ดีนะ
จริง
เร็วๆนี้หรือเปล่าไม่รู้
เคยเห็นเหรอก็วนมันเกมมันก็ทำให้กันนอน
เหมือนเท้าเลยนะ
หมี
ว่ามันสกปรก ไหนว่าเอาใกล้ๆเห็น
ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปประเทศจีนเหมือนกันครับ อยากไปเที่ยวด้วย เพราะว่าไม่ได้ไปหลายปีแล้ว
ที่สุด แม่ถือไม่เปลี่ยนรองเท้านะ
ลื่นแล้วนั่นน่ะล้มหัวเจ้าป้า
เมื่อคืน 609 ทำร้องไห้หนักมาก จริงเหรอ
ดอกยางมันไม่เหลือแล้ว
ร้องไห้ซีนไหนอะครับ
ใจดีเนาะรุ่นนี้เขาต้องลูกปืน ไม่ได้ถึงให้อุบัติเหตุ
ทำเล่นไปดอกเดี๋ยวสะดุดลื่นหลบ
ชอบอะไรที่สุดในทริปเจแปน น่าจะเป็น
อะไรอี
อากาศ อาหาร
สะดุดออกมาที่ปากทั้งมือเลยนะ
แล้วก็แบบ ทางทริปอะโดยรวมมันแบบ สนุกสนานมาก
แต่ฉันตาย
คน คนได้ไหม
อะไรนะ
คนได้ไหม
คนก็ดี คน nice คนที่ญี่ปุ่นก็น่ารัก
เอาแกงนั้นมาเวียสุดท้าย เอาไม่ใช่เอาชมพู
ชมพูตรงเท้าอ่ะลูกตรงเท้าที่เหยียบอ่ะ
Fast Track Hermer อ่า
เออ
ต้องรอดู EP 11 12นะครับ
ที่เหลือเป็นขาว มันจะได้เอาดอกหลักขึ้นมาใส่
โอ้ในถุงนี้ก็ชมพูทั้งนั้นเนาะ
ใช่
พูดถึง
เวียหยิบมาในถุงอ่ะ
พูดถึงญี่ปุ่นลินทาโร่ก็เข้ามาดู
โอ๊ยแกเอาขาวมาเลยลูกเอาขาวมาเลยเดี๋ยวชมพูมันโดด
Hi ลินทาโร่
มันโดดแล้วเนี่ย เร็ว ไม่ต้องเอาทีละเยอะ
ซื้อ101ถูกกว่าเหรอพี่เอ็ดดี้
ใช่ใช่
พูดถึงคนคนก็มา
นางชื่อสำเพ็งร้อยเอ็ดดอกไม้ร้อยเอ็ดสำเพ็ง
ลินทาโร
โกดังใหญ่เลยดัง
อื่มดีอ่ะ
ลินทาโร่
เธอภาคอีสานต้องไปที่นั่นใช่ไหม
เออ
ที่รู้ได้ไงครับ ฮะ
เขาเป็นโรงงานเลยอะดิ
ไม่นางซื้อมาจากที่นางเปิดโกดัง เหมาโกดังแบบนางสั่งแบบล็อตใหญ่จากจีน
อ๋อเออก็คุ้มนะ
ใช่ แล้วมันไม่มีค่าเช่าที่เหมือนกรุงเทพ
กี่โมงแล้วตอนนี้ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนโอ้โหญี่ปุ่นเที่ยงคืนเที่ยงคืนแล้ว
เหลือสองใส่ เหลือเบอร์แสงเบอร์ ไหน
คุณลินทาโร่มาแล้ว
กำสีขาวขึ้นมาแล้วชี้เลย
พูด งงงงแล้วพูดไทยใช่เราพูดไทยได้เพราะเขาไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
เวียนตรงนี้มัน
แต่เขาพูดไทยได้นิดหน่อยนะ
ได้ไปอยู่ข้างล่างเหมือนเวียชี้
จริงๆแล้วอะ เหมือนเขาเคยเรียนไทยเหมือนแบบ
ไม่ได้เอาดอก
เรียนไว้พูดกับแฟนๆชาวไทย ถ่ายงานที่ญี่ปุ่นสนุกดีครับ สนุกดีฮะ
ทำเอาเลย
ใช่เพื่อนเยอะมากไปเจอที่ญี่ปุ่นหมดเลย My favorite Japanese food ramen. Can Rintaro join live? I'm not sure now. ไว้จะมาลงรูปเล่นบ่อยๆฮะ ทยอยทยอยลงกัน เดี๋ยวรูปหมด
พี่ฟูห้องเสื้อผ้าบ้านหวาน
บ้านใครอะครับ
บ้านเพื่อนพี่อ่ะดูอีกฝั่งดู
อ๋อ ดีมาก
แบบดูดิดูลาว ฝั่งเนี้ยดูแบบเขาเรียงแบบว่าโอ้โห นี่นี่อีกฝั่งหนึ่งดู
โอ้โห นึกว่าขายเสื้อผ้า
ใช่แล้วเดี๋ยวดูนะแบบเขารีดเรียงไว้เลยแบบดูดิ
โอ้โห
ดูดิ
เยอะมากฮะ
อืม
เยอะกว่าบ้านปุย
ใช่
ใช่ คนอยู่ญี่ปุ่นกันครึ่งวงการ บางคนก็ยังจะทยอยไปอีก
สีขาวไปฝั่งนู้นเลย ที่เหลือไปหมดเลย
มันเหลือแค่นี้แล้วเหรอ
ไอ้นะ
มันจะหมดแล้ว
นี่ไงเอาขึ้นมาต่อ เอาเท่าที่มีเหลือกี่ดอกดูสิ
หนึ่งสองสามสี่
ข้างนอกหมดเลยใช่ไหม
โชคดีที่ไปญี่ปุ่น
เออไปหาข้างนอกนิดนึง
ช่วงที่ไปคือแบบท้องฟ้าดี แต่ว่าตอนก่อนกลับอะแบบฝนตก ฝนใกล้ตกละ ช่วงนั้นวันกลับอะเจอฝนอยู่นิดหน่อยแล้วฟ้าก็เป็นแบบสีเทาๆ แต่ก่อนหน้านั้นที่ได้ไปเที่ยวก็คือยังดีที่แบบฟ้าสว่างอยู่ กัดปากตัวเอง ชวนลินทาโร่มาไทยไหมครับ ถามเขาแล้วเหมือนกันครับว่าแบบเขามีแผนอยากจะมาไทยไหมอะไรเงี้ยเพราะเห็นว่าเขามีแบบแฟนคลับที่ไทยด้วยคนไทยแบบติดตามชื่นชอบเขาด้วยเขาก็บอกว่าเขาก็มี plan มาแต่ว่า ด้วยโควิดอะไรเงี้ยครับเขาก็ยังแบบกลัวๆอยู่เขาบอกว่าถ้าโควิดดีขึ้นเดี๋ยวเขาน่าจะมา ได้กินมาม่าญี่ปุ่นไหมได้กินนะครับได้กิน
กับได้กินข้าวต้ม
กิน แต่จริงๆก็กินหลายวันเหมือนกันนะบางทีแบบวันไหนก็
อ๋อกินตอนกลางคืนเนอะเออแบบเก็บตก
ซื้อแบบดอง ซื้อซื้อ ซื้อที่แบบซูเปอร์มาร์เก็ตเก็บไว้ในห้อง เพราะในห้องมีแบบ
กระติกน้ำร้อนด้วย
กระติกน้ำร้อน
ใช่สะดวก
fluke_natouch ถามหนุ่มญี่ปุ่นเป็นยังไงโอ้ต้องลองไปเที่ยวครับ
ไฮโซ
ต้องรีบ
ลิลลี่คัสปังก้า
อันนี้ต้องรีบนิดนึง
หรอ
ใช่เนี่ยฮะเห็นไหม
อ๋อ
บูบูบีบี
อ๋อ
จริงๆไว้สวยข้างนอกจะสวยกว่า
อ๋อ
น้องหมาใช่น้องหมาที่ญี่ปุ่นอ่ะคือตัวใหญ่มากแล้วบางตัวที่แบบ
อ๋อนี่ดอกสวยอยู่ข้างใน
ตัวเล็กก็คือตัวเล็กแบบเป็นทีครับอ่ะ
พวกนี้ต้องเอาไว้หน้าร้าน
คือไปเห็นแบบร้านที่เขา
สวยข้างใน
ไม่รู้ว่าเขาขายหรือเปล่าเหมือนน่าจะขายแต่แบบสุนัขกับแมวอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายให้ที่บ้านดูที่บ้านยังชอบเลย
นั่นแหละต้องแล้วแต่นักเรียนที่เรียนรู้ สีสดอยู่ข้างนอกด้วยไงมันได้ไง
คือแบบเราเห็นแล้วเราชอบมากเลยแบบหมาที่ญี่ปุ่นนะคือแบบ
ใช่ เอาไปอุด
น่ารักมาก
เพราะว่าดอกสวยๆหายไปไหนหมด
อ๋ออยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่
เมนูวาเลนไทน์ใกล้คลอดแล้วครับตอนนี้
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพี่หมึก เนี่ย
อ่าอ่าเกลี่ยดี
ครบหมดแล้วว่ามีอะไรบ้างกันนี้กำลังรอปริ้นเดี๋ยวจะทยอยลงนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนเพราะว่าชิมมาหมดแล้ว อร่อยถูกใจ ถูกใจเออสายหวานมันก็ไม่ได้หวานมากขนาดผมเป็นคนไม่ชอบกินหวานมากก็ยังแบบก็ยังชอบเลย
ใจสายหวาน ค่อยๆลงค่ะหลวงพี่
ได้เที่ยวเยอะอยู่ครับ
ก็ จะเดินขึ้นเดินลงอยู่แบบนี้
ก็อยู่ส่วนมากอยู่ในแบบแต่ในโตเกียวไม่ได้ออกไปนอกโตเกียวก็เที่ยวแบบเดินช้อปปิ้งเที่ยวถ่ายรูปเล่นอย่างที่ทุกคนเห็นแหละ เมนูใหม่ต้องมาลองนะฮะ
หลวงพี่ถอดรองเท้าจะถนัดกว่าหรือเปล่า
โต๊ะจะดับ
Do you like Fuji? I don't know what
โต๊ะจะเป็นรอยพระบาท
like his name is pronounced, but I like his music, yeah.
ยิ้มไปกันใหญ่
I like his songs.
กลัวหลวงพี่ลื่นแค่นั้นเอง นะ นั่งตายเลย
แต่ตาซีนรอแล้วค่ะ
หวานมากกินไม่ไหวเข้าใจครับเพราะฟูก็เป็นคนไม่กินหวานเราก็พยายามเลือกที่มันแบบ
ตาซีนรอแก่
กลางๆไม่หวานมากแต่ก็แบบ มีความหวานอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าบางเมนูมันมีรสชาติที่มันต้องแบบต้องมีความหวานด้วยมันถึงจะอร่อย
อ๋อมันก็ยังมีชมพูเข้มอยู่เนอะ
ใช่ใช่
ช้อปปิ้งเยอะ <laughs> ก็ได้ของกลับมาเยอะอยู่ต้องซื้อกระเป๋าเพิ่ม เมนูใหม่ช่วงน่าจะเริ่มขายช่วงปลายปลายเดือนนี้แหละครับเดี๋ยวจะเริ่มมา ทยอยปล่อยนะครับฝากติดตาม Instagram Twitter Facebook ร้านไปด้วยนะครับ
ขาวบ้างไหม
เลยนะฮะ
ฝั่งนั้นขาวบ้างไหม
25อ๋อที่ไป โปรโมทเมกะวิชใช่ไหมยังไม่ได้เลือกร้านเลย เดี๋ยวต้องไปถามเขาก่อนว่าเขาจะกินอะไรกัน ใช่กลับมาทำงานคืนช็อปไปก่อนแต่ก็ไม่ได้ช็อปหนักมากแต่ส่วนมากจะแบบเน้นปริมาณเพราะที่นู่นของบางอย่างมันราคาถูกกว่าไทยเราก็ซื้อมาอะไรเงี้ย
หลานส่งสีขาว
เอาที่มีก้านมาด้วยจะได้แบบ สอดไส้ให้เรา มันแห้งคอนะกินได้
แต่งตัวเหมือนญี่ปุ่นไม่หนาวจริงเหรอฟุกคิดว่าฟุกแต่งตัวดูหนาวสุดแล้ว
เอาหมดเลยใช่ไหม
เหลืออีกสองหนึ่งครับ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนู้น พอเราคุย
ถือไว้ตรงนี้ เอาเหลือไหม
อืม
ไปก่อนนะ
After watching Fluke's hard work, I too have decided to go to work, to go to graduate school. Let's work hard for each other. Yeah, fighting.
เอา เบียร์เอาที่รีดผ้า น้ำมีไหม ไม่มีปลั๊กนะคะ
นี่ไงเราต่อให้เรียบร้อยแล้วปั๊มพี่เอ็นดี้
โอเค ให้คุณเบียร์รีดตรงนี้ ไม่ได้เลย
spoil อะไรมีเชือกป่านครับอุ้ย ต้องรอติดตามเลยครับ
ปกติไปรีดจุ่มในน้ำไงหรือว่ารีดออกมา
ช่วงนี้เรียนร้องเพลงเรียนอยู่ครับผมเรียนอยู่
ของออฟฟิศ ยืมเขาด้วย เอาลองเก็บ
609 เพิ่มที่ได้ไหม
อ่ะแล้วอยู่ที่นู่นทำยังไงก็ใช้รีดอย่างเงี้ย
ต้องไปบอก
ใช่
ทาง
ดีเนอะ
อาจารย์โยกับวีทีวีเลยครับ
ใบไม้มันจะชอบยับ
อ๋อ
เดี๋ยวสอนเบียร์ เวลาไอ้น้ำขึ้นรูดลง
แค่นั้นเลย
บอกรูดลงมองนะ
ซินเวียคิดอะไรลูก
เปล่าค่ะมันไปดีอยู่พี่ดี
คือรูดเอาตัวนี้ให้มันตั้งขึ้นก่อนจากนั้นก็ค่อยเอาจี้ไปอีกทีให้มันแบบละลาย
เป็นผู้ชายขยันเนอะ
ใช่นี่เหรอ
อยากไปประเทศไหนต่อจากประเทศญี่ปุ่นอยากไปหลายประเทศเลยครับ
ไม่ขยันไม่ได้ เดี๋ยวค่าทำเพลงอีก ต่างๆ ช่วยกันหาเงิน
ได้หมดอะไปที่ไหนก็ได้
ถ้าเสือไปเป็นผู้ช่วยแต่งหน้า
ไม่ติด ได้เที่ยวโอเคหมดฮะ
ยืดหวียืดแปรงได้
โอ้
ยังได้ 500
ตายแล้ว ตายแล้ว
ไปถ่าย Shadow อีกทีสิ้นเดือนครับวันที
แม่รู้ทำไมแม่ชีลำบากขนาดเนี้ย
่
แม่ชอบ
20 20เนี่ยแหละ 28 20อะไรเงี้ย
ทำไหมดี
รู้ที่มันมั่นคงหน่อย
ให้ความร้อนมันทำงาน แต่แล้วเดี๋ยวมันก็
มีแผนจะออกเพลงอีกไหมครับ
แยกออก
spoil ไม่ได้ครับ ต้องรอติดตาม
เออดีเนอะ
ถ้าไปที่ญี่ปุ่นอีกครั้งอยากไปเมืองไหนคืออยากไปเที่ยวนอกเมืองที่ไม่ใช่โตเกียวดูบ้าง
โอ้ดอกสวยบานเด้งขึ้นมาทันทีเลย
อยากไป
ดีแพร
แบบ ดูธรรมชาติบ้างไป
ระวังไอ้น้ำร้อนนะ
เมืองอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับ
หน้า มืออีกเออระวังไม้แหลมด้วยอีกดอกต้องระวังทุก
ระวังไว้แหละ
vlog ญี่ปุ่นน่าจะ
อย่างต้องระวังทุกอย่างเลยค่ะ
ใกล้ๆอะครับ อยู่ก็เราจะตัดต่อกันอยู่ตอนนี้
ชีวิต ลำบากนะซิเวียไปอยู่กับพี่โนไม่ลำบากขนาดนี้นะ
รอฟังพี่ยูกับฟลุกใน Summer Podcast ฝากด้วยครับ
เบียร์ไปเอาโฟม แย่เข้ามาเสียบ
ใช่ครับมิสซงคังยกเลิกแล้ว
เอาข้างได้เสียบ
โอ้โหเสียใจ
ไม่งั้นมันจะกลับไปสภาพเดิม
ใครยังนางก็ขยันนะเออ
มีพี่จินยองตอนแรกว่าจะกดครับ ตอนแรกอะคิดว่าอยากจะไปดูพี่จินยองอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ากรมแล้วตอนแรกว่าจะกด
เดี๋ยวกลายเป็นผู้ชาย
แต่ วันนั้นน่ะตื่นไม่ทัน เขากดมันประมาณ10 โมงป่ะถ้าจำไม่ผิดแล้วเราก็ตื่นมาแล้วเราก็มาเปิดดูคืออ้าว โซเอาหมดแล้ว
เออเลิศแล้วดอกจะได้สวยขึ้นมาทันที
เสียใจ แล้วส่งคังก็ มายกเลิก
นี่ดีกว่าพี่เอ็ดดี้ทำเพลงมาแก้เปิ้ลไอรินไง
เพลง ไม่
spoil เมนูวันวาเลนไทน์หน่อย
ทำเพลงไง
ชมพูชมพูน้ำตาล ชมพูน้ำตาลชมพูขาว
คนดังเยอะอยู่
เพลงนางได้อยู่นะ
เหมือนในเนี้ยเรื่องกูบีอ่ะ ทะยานเวอร์ นักร้องตอนรับรางวัลยังไม่เดินเลย
เขาตื่นเขากดกัน10 โมงไงเราเป็นคนแบบมนุษย์ตื่นเที่ยงไงเราคิดว่าเอ้ยตื่นมาสักเที่ยงก็น่าจะกดทันอยู่ละมั้งอะไรเงี้ย มีอัลบั้มพี่จินยองอย่างอัลบั้มใหม่เนี่ยแหละครับอัลบั้มที่เขาเพิ่งปล่อยรูปปะใช่ไหม
ระวังนะครับ โอ้ยยังไง
อุ้ย
ทุกคนในไลฟ์ก็จะคิดว่ายังว่าตายจริง
อด2 เม็ดเลย
ระวังแอร์พี่เอ็ดดี้
นี่ปีไฟก็ชวนไป
มันยังไม่ได้เปิดนะ
คอนอันนึงอยู่แต่ว่าเดี๋ยวดูกันว่า
เนี่ยเหมือนอันนี้แหละได้อยู่
จะยังไงดี
ก็จะไม่เน่าดอกไม้ก็จะสด
ตะวันมีทีมสีชมพูน้ำตาล เดี๋ยวตะวันมาทำคอนเทนต์ดีกว่าถ่ายวาเลนไทน์ถ่ายกับดัมมี่คู่จิ้น
ไปพี่ฟุกมาขอหน่อย
โอเคครับได้ฮะ
คุยกับพี่โน้ตบ้าง
โอเค
พี่ฟุกพูดปิดไลฟ์หน่อยเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้ว
ก็ บ๊ายบายนะครับสวัสดีนะครับทุกคนไว้เจอกัน
โอเค เดี๋ยวไปก่อนนะ